สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Smart Wealth Journey Podcast วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่เจ้าของธุรกิจหลายคนต้องเจอ ทำไมธุรกิจถึงโตช้า หรือคุณกำลังติดเพดานโดยไม่รู้ตัว ถ้าคุณรู้สึกว่าธุรกิจของคุณเริ่มไม่โตขึ้น ขยายทีมก็ยังไม่พอ ทำงานหนักขึ้นแต่กำไรไม่เพิ่ม แสดงว่าคุณอาจกำลังติดเพดานธุรกิจแต่ไม่ต้องห่วง วันนี้เรามี สี่ วิธี Scale Up ให้ธุรกิจโตไวและยั่งยืนมาฝากกัน ไปดูกันเลยครับ หนึ่ง เปลี่ยนจากเจ้าของเป็นผู้นำ เจ้าของธุรกิจหลายคนติดอยู่กับการทำทุกอย่างเอง ทั้งดูแลลูกค้า แก้ปัญหา วางแผน ทำการตลาด และปิดการขาย ถ้าคุณอยากให้ธุรกิจโต คุณต้องเลิกเป็นทุกอย่าง และเริ่มสร้างทีมที่แข็งแกร่ง มอบหมายงานให้คนเก่ง รับคนที่ใช่ และให้พวกเขาช่วยขับเคลื่อนธุรกิจแทนคุณ keyword สำคัญ คนเก่งไม่ทำทุกอย่าง แต่ทำสิ่งที่สำคัญ สอง สร้างระบบให้ธุรกิจเดินได้เอง ถ้าธุรกิจของคุณต้องพึ่งคุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แปลว่าโอกาสเติบโตธุรกิจลดลง คุณต้องมีระบบการขาย ระบบการตลาด และระบบการดูแลลูกค้าที่ทำงานอัตโนมัติ ใช้ เอ ไอ ระบบอัตโนมัติ และ เอส โอ พี เพื่อให้ทีมทำงานได้เป็นระบบ สาม ขยายตลาดให้ถูกจุด หลายธุรกิจติดเพดาน เพราะพึ่งพาตลาดเดิมๆ ลูกค้ากลุ่มเดิม หรือช่องทางเดิม คุณต้องหาวิธีขยายตลาด เช่น เพิ่มช่องทางออนไลน์ และหา partner ใหม่ สร้างเครือข่ายที่ช่วยขยายธุรกิจ บริการใหม่ที่ตอบโจทย์ลูกค้าในอนาคต keyword สำคัญ ตลาดเปลี่ยนเร็ว คุณต้องเร็วกว่า สี่ ใช้เงินทำงานแทนคุณ leverage การขยายธุรกิจที่เร็วและยั่งยืน ต้องใช้ leverage วิธี leverage มีหลายแบบ เช่นใช้เทคโนโลยีช่วยลดต้นทุน เช่น เอ ไอ ใช้เงินลงทุนให้ธุรกิจเติบโต ไม่ว่าจะเป็นการซื้อโฆษณา หรือขยายทีมใช้เครือข่าย ที่ช่วยขยายธุรกิจเร็วขึ้น keyword สำคัญ ธุรกิจที่ดีต้องใช้ leverage ให้เป็น สรุปง่ายๆ ถ้าธุรกิจคุณเริ่มโตช้า ลองเช็คดูว่า คุณยังทำทุกอย่างคนเดียวอยู่หรือเปล่า คุณมีระบบที่ช่วยให้ธุรกิจเดินเองหรือยัง คุณขยายตลาดและเพิ่มโอกาสให้ธุรกิจโตหรือยัง คุณใช้ leverage หรือยัง ถ้าคุณอยาก scale up ให้ไว และต้องการทีมผู้เชี่ยวชาญช่วยวางแผนระบบธุรกิจของคุณ ปรึกษาฟรี สแกน คิว อาร์ โค้ด แล้วบอกว่ามาจากช่องของเรา ขอบคุณที่ติดตาม Smart Wealth Journey Podcast แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ